สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหมิวค่ะ เรามาดูการบ้านวิชาภาษาไทยวันนี้กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ หน้าแรก หน้าพอพาน เด็กๆอ่านตามครูนะคะ พอพาน พอพานอ่านว่าพอ อีกครั้งนะคะ พอพานอ่านว่าพอ เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงตามครูค่ะ พอ แอ แพ อีกครั้งนะคะ พอ แอ แพ คำต่อไปค่ะ เด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ พอ แอะ แพะ อีกครั้งนะคะ พอ แอะ แพะ คำต่อไปค่ะ พอ รอ อะ พระ อีกครั้งนะคะ พอ รอ อะ พระ มาดูหน้าที่สองกันค่ะ หน้า ฟอฟัน อ่านออกเสียงตามครูนะคะ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ อีกครั้งนะคะ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ เด็กๆอ่านตามครูค่ะ ฟอ ไอ ไฟ อีกครั้งนะคะ ฟอ ไอ ไฟ คำต่อไปค่ะ ฟอ ไอ ไฟ ฟอ อา ฟา ไม่โทฟ้า ไฟฟ้า อีกครั้งนะคะ ฟอ ไอ ไฟ ฟอ อา ฟา ไม่โทฟ้า ไฟฟ้า คำต่อไปค่ะ ฟอ อะ นอ ฟัน อีกครั้งนะคะ ฟอ อะ นอ ฟัน หน้าต่อไปหน้าที่3หน้าลอจุลา เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูนะคะ ลอจุลา อ่านว่าลอ อีกครั้งนะคะ ลอจุลา อ่านว่าลอ เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูค่ะ จออุจุ ลออาลา จุลา อีกครั้งนะคะ จออุจุ ลออาลา จุลา คำต่อไปค่ะ นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา อีกครั้งนะคะ นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา คำต่อไปค่ะ วอ อา ลอ วาน อีกครั้งนะคะ วอ อา ลอ วาน หน้าต่อไปค่ะ หน้าทอทหาร ทอทหาร อ่านว่าทอ อีกครั้งนะคะ ทอทหาร อ่านว่าทอ เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูค่ะ ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี อีกครั้งนะคะ ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี คำต่อไปค่ะ ทอ เอ เท สอ อี สี เทสี อีกครั้งนะคะ ทอ เอ เท สอ อี สี เทสี คำต่อไปค่ะ ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล ทะเล อีกครั้งนะคะ ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล ทะเล เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้พยัญชนะไปแล้ว ให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยประ อ่านออกเสียงคำตามที่คุณครูสอน เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้อ่านคล่อง สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ